ครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามานำเสนอที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่นะครับ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับ ติดถนนเส้นทางหลวงชนบท สี่ศูนย์สี่สอง นะครับ สายบ้านวัดเกาะตะพุดนะครับผมนี่ครับ หน้าแปลงของเราติดถนนด้านนี้กว้างอยู่ประมาณสัก แปดสิบ เมตรนะครับ ลึกเข้าไปด้านหลังอยู่ประมาณสัก ห้าร้อย เมตรนะครับ หน้าแปลงก็หันไปทางทิศเหนือนะครับผม ที่ดินตรงนี้นะครับเป็นเนินสูงนะครับ เป็นเนินสูงตามปรับแต่งไว้นะครับ เคยทำปรับแต่งไว้สไตล์รีสอร์ทเลยนะครับ ติดถนน ลาดยางแบบนี้นะครับ ภูเขาโอบล้อมนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้ก็อยู่ชุมชนไม่ไกลจาก ตัวเมืองราชบุรีนะครับ ผมบริเวณใกล้เคียงก็จะมีที่ดินจัดสรรอยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีภูเขาสวยนะครับ กับที่ดินตรงนี้นะครับ เส้นทางก็ไปมาสะดวกนะครับผม ที่ดินตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับสนามบินโพธารามด้วยนะครับ อยู่ใกล้ๆเลยนะครับผม เป็นสนามบินที่ ไม่ได้ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ก็ นี่ครับ บรรยากาศโดยถนนเส้นหลักตรงนี้นะครับ ส่วนโซนนี้นะครับของเราก็จะขุดเป็นขวายน้ำไว้ด้วยนะครับ เป็นฝายน้ำสวยๆที่ทำเป็น โขดคดเคี้ยวไว้สวยงามนะครับ นี่ครับ ที่ดินของเรานะครับ ภูเขาที่เราเห็นด้านนั้นนะครับ อยู่ทางทิศใต้นะครับ เป็นภูเขาที่ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำป่าหลากนะครับ ที่ดินตรงนี้ไม่มีน้ำป่าหลากถึงกับว่าท่วมเลยนะครับ เป็นน้ำภูเขาที่ไหลมาเอื่อยๆนะครับ เราเลยขุดกักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับผม นี่ครับ ตรงพื้นนี้ก็เป็นพื้นบ่อใหญ่นะครับ เป็นพื้นด้านล่างนะครับ ก็ให้ดูบริเวณ พื้นที่ด้านล่างคร่าวๆนะครับ ก็อาจจะดูไม่ทั่วแปลงนะครับ นี่ครับ โซนนี้จะเป็นเนินนะครับ เป็นเนินสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ ไฟฟ้าเราเดินต่อเข้ามาในแปลงด้วยนะครับ นี่ครับ ข้อดีของเราก็เป็นภูเขานะครับ ภูเขาที่โอบโอบ เกือบล้อมรอบแปลงเลยนะครับ ที่ดินตรงนี้ และก็มีถนนสาธารณะ ล้อมรอบแปลงเหมือนกันนะครับ เพื่อต้องการแนวเขตทั้งป่านะครับ เป็นการแนวเขตป่าแล้วก็ ดีสำหรับที่เราด้วยนะครับ นี่ครับ พื้นที่โดยรอบๆเป็นพื้นที่ดินของเราก็จะเป็นออกเป็นดินลูกรังนะครับ ลูกรังปนดินนะครับ แต่ก็ สามารถปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ได้อยู่นะครับ ในแปลงก็จะมีมะม่วงมีไผ่นะครับ เป็นไม้ป่า ก็มีไม้ป่าอยู่ยังคงเดิมอยู่นะครับผม นี่ครับ พื้นที่โดยรอบๆนะครับ ส่วน ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีไผ่นะครับ ปลูกปลูกไผ่ไว้นะครับ นี่ครับ ที่ดินตรงนี้ก็ห่างจากตัวเมืองราชบุรีประมาณ สิบเก้า กิโลนะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณ เก้าสิบเก้า กิโลได้นะครับ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับ ขอเสนอขายนะครับ เสนอขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสน บาทนะครับ เป็นที่ดินโฉนดแบบนี้เหมาะสำหรับปลูกบ้านนะครับ ทำรีสอร์ท ทำอาณาจักรของตัวเองนะครับ ก็ บรรยากาศเงียบสงบดีมากครับ ท่านใดที่เล็งหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับ ก็ ลองเป็นตัวเลือกแปลงนี้หนึ่งแปลงนะครับ บรรยากาศภูเขานะครับ อยู่ในเขตชุมชนนะครับ เป็นชุมชนวัดเกาะตะพุดนะครับ ห่างจากถนนหลักเส้น สามศูนย์แปดเก้า เขางูเบิกไพรก็ไม่ไกลนะครับ เข้ามาประมาณสัก สองกิโลได้นะครับ นี่ครับ ส่วนโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็จะมีเคยมีเป็นพื้นที่โครงสร้างไว้ด้วยนะครับ เป็นโครงสร้างเป็นที่พัก นะครับ เป็นที่พักตั้งไว้นะครับ พอดีเราเคยจะปรับทำรีสอร์ทนะครับ พอดี อยากส่งต่อนะครับ ไม่ได้ทำนะครับ ก็มีการขุด ลอกในแปลงที่ดินเป็นรูป คดเคี้ยวลำธารน้ำสวยๆเลยนะครับ ท่านใดที่ มีไอเดียทางด้านนี้ก็ ลองเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้นะครับ นี่ครับ เนินด้านหน้าตรงนี้นะครับ เนินด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเนินสูงนะครับ จะเหมาะที่จะปลูกบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมีไฟพร้อมดึงเข้ามาในแปลงด้วยนะครับ ขายไร่ละ ห้าแสน บาทนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงฝายน้ำตรงนี้นะครับ เป็นลำธารที่เราขุดไว้นะครับ เนี่ยครับ ขุดคดเคี้ยวไว้สวยงามนะครับ ถ้าเกิดมีการปรับ นำต้นไม้ที่ ขึ้นอยู่ออกนะครับ ก็จะเห็นเป็นลำธารน้ำสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับ เป็นที่ดินที่ ติดภูเขาแบบนี้สวยๆนะครับ ก็ ลองแวะเวียนโทรมาดูกันได้นะครับ ทางเราก็ยินดีที่จะ พูดคุยนะครับ แล้วก็นำเข้ามาดูอย่างแปลงจริงนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีพื้นที่เป็นเนินสูงต่ำนะครับ ตามระบบพื้นที่ภูเขานะครับ เอกสารสิทธิ์ก็โฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับ ซื้อขายได้ปกตินะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่อง ซับซ้อนกับเขตป่าสงวนอะไรต่างๆนะครับ นี่ครับ ที่ดิน ตรงด้านนี้ก็จะเป็นเนินนะครับ เป็นเนินเป็นดินลูกรังนะครับ ก็ ตามสภาพพื้นที่นะครับ ก็จะมีลูกรังอยู่แล้วนะครับ ใกล้ภูเขานะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านฝายน้ำใหญ่นะครับ ฝายน้ำด้านนี้ก็จะเป็นฝายน้ำใหญ่ที่เรา กักเก็บไว้ใช้นะครับ หรือจะไว้เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลาทำ ปลูกบัวพายเรือเล่นอะไรสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เข้าไปดูด้านในกันนะครับผม ที่ดินสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ขวายใหญ่นะครับ ก็ ระดับระดับระดับ ความลึกนะครับ ก็จะน่าจะประมาณสัก สามเมตรถึงสี่เมตรได้นะครับ นี่ครับเป็นพื้นที่ slope ปรับแต่งไว้สวยงามนะครับผม พื้นที่เฉพาะตัวบ่อนะครับ ด้านหน้าที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ก็อยู่ ที่เราชี้นี้ครับผม นี่ครับท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม สวัสดีครับ